วันนี้แม่จะทำพริกแกงนะคะ พริกแกงเหนือนะคะ วัตถุดิบหลักของเราก็มีตะไคร้นะคะ ตะไคร้เก๊าใหม่ตัวนี้เนี่ย หัวมันบ่ค่อยใหญ่เท่าใด ปลูกได้ปีเดียวเองนะ อ๋อ มันตายไม่ดอ หัวมันไม่ค่อยใหญ่อะค่ะ ตะไคร้หน้าแล้ง ใช้เยอะอยู่นะคะ ถ้าตะไคร้ถ้าสัก 2 ปีไปแล้วหัวมันจะใหญ่นะ แต่ถ้าเลย 2 ปีไปแล้ว หัวมันจะเขิน หัวมันจะไม่ใหญ่แล้วทีเนี้ย เขาเรียกมันจะลอย อันนี้เราก็จะคัดหัวใหญ่ๆ ไปนะคะ แม่ทำพริกแกงทีหนึ่งก็อยู่ได้หลายเดือนนะคะ เดี๋ยวอันตัดกับไอ้ตะไคร้กับขูดขมิ้นเสร็จ เดี๋ยวไปดูแม่ทำพริกแกงเหนือกันนะคะ เกือบหมดกอเลยค่ะ อันนี้อาจจะไซส์ไปเลยเนาะ หัวมันไม่ใหญ่นะคะ ตะไคร้หน้าแล้งเนาะ แล้วตะไคร้หน้าฝน หัวมันจะใหญ่ บวกกับเราไม่ได้รดน้ำมันด้วย <laughs> เนี่ยค่ะ วิถีไทบ้าน ปลูกอะหยังก็ได้กินอันนั้นนะคะ เขาปลูกขายกิโลหลายร้อยอยู่นะคะ อันนั้นเป็นตะไคร้นาเนาะ น้ำมันถึงหัวมันใหญ่ๆ นะคะ ใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ ส่วนของเรานี่ตะไคร้ตามมีตามเกิด <laughs> ตะไคร้ตามยถากรรมนะคะ น้ำก็ไม่รดนะคะ ปุ๋ยก็ไม่ใส่ ออกให้กินก็ดีแล้ว ตะไคร้กอหนึ่งนี่ก็ส่วนใหญ่เขาจะเก็บไว้แค่2 ปีนะคะ เขาเรียกอะไรพอปีที่2หัวมันจะลอยนะคะคนฮ้องว่าคนเมืองมันฮ้องหัวมันเขินนะคะ ก็ต้องฟันแล้วก็ ปลูกใหม่นะคะเขาก็จะขึ้นมาใหม่นะอันนี้ได้ปีเดียวนะคะ หัวจะไม่ใหญ่มาก ถ้าปีหน้าหัวจะใหญ่มากนะคะ พอครบ2 ปีแล้วก็ขุดกอเก่าทิ้งปลูกกอใหม่ จะแตกต่างจากขมิ้นนะขมิ้นปลูกแล้วปลูกรับนะ ขมิ้นขานี่ปลูกแล้วก็ปลูกเลยนะคะ หัวจิ๊ดเดียว ตอนเช้าหนาวมากๆเลยเพื่อนๆ หนาวจนปากสั่นค่ะ แต่ตอนนี้ เริ่มอุ่นขึ้นนะคะ อันถอดเสื้อออกหมดละ เหลือ2 ชั้น <laughs> หัวกะตะมุตะมิ ใบมันคมมากนะคะตะไคร้ มาเอาตะไคร้ทีไรนะตะไคร้บาดมือทุกที ใบมันเชือดเดียว พริกแกงเหนือก็ทำไม่ยากนะเพื่อนๆมีวัตถุดิบก็คือตะไคร้นะคะขมิ้น กะปินะคะ หอมแดง กระเทียม แค่นั้นแหละค่ะ ไม่ใส่ปลาร้านะปลาร้านี่เราจะใส่ตอนเราทำแกงนะคะเราจะไม่ใส่พร้อมเครื่องแกงนะคะมีขมิ้นตะไคร้พริกนะคะพริกก็จะใช้พริกหลวงละค่ะ พริกแห้งพริกชี้ฟ้านะพริกแห้งพริกชี้ฟ้าพริกขี้หนูสวนนะคะใช้3พริกเนาะพริกหลวงนะคะพริกแห้งพริกหลวงนี่มันจะทำให้น้ำมันแดงแต่มันไม่เผ็ดนะคะ ส่วนพริกแดงอ่ะพริกชี้ฟ้า อันนั้นจะเผ็ดนะคะ แต่ถ้าความหอมเนี่ยจะได้มาจากพริกขี้หนู พริกขี้หนูสวนนะคะ เครื่องแกงก็จะมีแค่นี้ค่ะ พริกหอมกระเทียมตะไคร้ขมิ้นกะปิ เอามาตำหรือว่าปั่นรวมกันนะแต่ส่วนของแม่นี่ส่วนใหญ่จะปั่นเนาะนะคะ เพราะว่าเราทำกันปริมาณเยอะนะคะ ถ้าจะตำก็ตำทีละครกอะค่ะ ถ้าแกงอะไรที่ใช้พริกดิบแม่ก็จะตำเอานะคะถ้าแกงอะไรที่ใช้พริกแห้งเราก็จะใช้พริกแกงที่เราทำแล้วทำสำเร็จแล้วมันง่ายนะ <laughs> แล้วก็มาปรุงรสเพิ่มเติม ก็น่าจะพอแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเอาขมิ้นกันค่ะ นี่คือดงขมิ้นนะคะ พอหน้าฝนมันจะใหญ่เนาะ ค่ะ หัวมันจะลอยๆ อย่างนี้ค่ะ ขุดง่ายนะ ไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้เอาจอบมา เขย่า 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 เนี่ย แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้ง ใช้ไม่เยอะนะขมิ้นนะคะ เพราะว่าเครื่องแกงเหนือนี้คือจะใส่ขมิ้นไม่เยอะ ไม่เหมือนแกงใต้นะคะ ใส่เยอะแล้วมันจะเผ็ด หัวมันจะลอยๆ ไอ้ว่าแค่นี้ก็น่าจะพอนะ บนบ้านมีอยู่นะคะ ไปดูแม่ไอ้ทำพริกแกงเหนือกัน